แช่งให้เป็นเศรษฐีคำสาปที่แรงที่สุด คนลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ ชะตาชีวิต ตกตำแหน่ง อาวุธเก่าจากอดีตชาติตามติดตัวท่านอยู่ ของดีของเก่าไม่ว่าจะเป็นจักรนารายณ์ตกตำแหน่งตรงนิ้วชี้ อำนาจบารมีวาสนา พูดจากับใครเป็นไปตามนั้น จะเรียกว่าวาจาสิทธิ์ก็ได้ ฟังดูแล้วอาจจะยิ่งใหญ่อำนาจบารมีวาสนาเกรียงไกรแต่ท่านสังเกตโชคชะตาของท่านให้ดี ดวงชะตาของท่านเป็นดังเช่นนี้ แช่งใครเป็นไปตามนั้นถ้าเราพูดถึงทางด้านบวก แช่งใครแล้วรวย คำพูดวาจาจะเหมือนคนที่สาปแช่งคนอื่น ท่านจะพูดจาขอให้ลูกรวยขอให้เองปังขอให้เองประสบความสำเร็จ อย่างนั้นไม่ได้แช่งครับอย่างนั้นเขาเรียกว่าให้พร แต่การให้พรก็ส่งผล ทำให้บุคคลเท่านั้นมีความสุขแช่มชื่น แต่ว่าคำสาปแช่งที่แช่งให้เป็นเศรษฐีนี่สิ มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่อำนาจบารมีวาสนา เพราะฉะนั้นท่านต้องใช้เป็นครับสายลายมือกบาทเอ็กตรงกลางหัวใจใช้ให้เป็นอำนาจบารมีวาสนาตกอยู่ในมือของท่าน สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านควรที่จะต้องใช้เป็นไม่ว่าจะเป็นไฟดินน้ำลม ธาตุทั้งห้า ใช้เป็น สิ่งเหล่านี้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เราเป็นสายมูเตลูเราต้องเชื่อสิ่งเหล่านี้ครับ ว่า ทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่ต้องมีเหตุผลของเขา สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่แปลว่าไม่มี สิ่งต่างๆต้องมีเหตุผลของเขา ในโลกกฎของมนุษย์ก็มี ในโลกกฎแห่งวิญญาณก็มี ในโลกแห่งท้องทะเลก็มี ในโลกแห่งดินฟ้าลมอากาศ เห็นไหมครับชัดเจนเป็นอย่างมาก คำพูดคำจาของท่านระวังคำพูดอย่าว่าลูกหลาน ไม่งั้นเรื่องราวต่างๆครูบาอาจารย์ท่านจะไม่ปลุกเสกวิชาที่แก้ไข เกี่ยวกับเรื่องคำสาปแช่งเด็ดขาด ออกมาเยอะแยะมากมาย วิชาที่ป้องกันคำสาปแช่งวิชาของล้านนามีออกมาเยอะแยะมากมาย เขาว่ากันว่าพ่อแม่สาปแช่งลูกโดยไม่เจตนาเพียงแค่พูดคำว่าขอให้เองชิบหายขอให้เองพังขอให้ปัญหาต่างๆเข้ามา สิ่งเหล่านั้นไม่สมควรที่จะพูดให้หลุดปากออกจากพ่อแม่เด็ดขาด แต่คลิปนี้เราพูดถึงสายลายมือกากบาทวาจาท่านแรงยิ่งกว่านั้น คำพูดคำจาของพ่อแม่เป็นคำพูดที่ทำให้ลูกหลานประสบความสำเร็จเยอะแยะนับต่อนับแล้ว แล้วลูกหลานพังพินาศติดกับดักติดคำสาปมานับต่อนับ ครูบาอาจารย์ถึงนำทำวิชาหรือเครื่องรางวัตถุมงคล อาราธนาป้องกันสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าทำไมเราต้องป้องกันล่ะ ทำไม ต้องเจอกับเรื่องเหล่านั้นในเมื่อเป็นคนที่เรารักมากที่สุดเป็นคนที่ทำให้เราเจ็บน้อยที่สุด เราแคร์มากที่สุด ทำไมต้องเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีเจตนาแต่ว่าด้วยความโกรธหรือว่าอารมณ์ จะเป็นไปอย่างนั้นเพื่ออะไร แต่คำพูดคำจาของสายและมือกบาทท่านต้องระวังยิ่งกว่า สิ่งเหล่านั้น เพราะว่าท่านเปรียบเหมือนดังมีเทพสถิตอยู่ นะครับถ้าฟังดูแล้วเวอร์นะครับเทพสถิตอยู่ ไม่แปลกเลยนะครับเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าเรากำลังอยู่ไป นะครับ ที่อยู่กับรวบรวมกับดวงวิญญาณ นะครับในมิติของท่านนี้ในโลกมนุษย์นี้ อยู่กับดวงวิญญาณนะครับท่านอย่านึกว่าท่านอยู่ของท่านคนเดียว นึกว่าตายแล้วศูนย์นะครับไม่มีนะครับสำหรับสายมูเตลูต้องเชื่อคำสอนของพระพุทธองค์ นะครับตายแล้วไม่สูญตายแล้วไปเวียนว่ายตายเกิด ทับถมเป็นภูเขา ตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกอยู่ตรงนี้นอกจากท่าน นะครับจะปรารถนา นะครับไปนิพพานตามคำสั่งสอนเลยครับ เพราะฉะนั้นสายลายมือกบาทเรายังมีกิเลสอยู่ นะครับเรายังต้องป้องกันกับปัญหาต่างๆกับเรื่องราวต่างๆ กับคำพูดคำจาของท่านที่ศักดิ์สิทธิ์พูดออกมา แต่ว่า ท่านควรที่จะต้องใช้ให้เป็นอยู่ให้เป็น ในเมื่อมันยากจนนักหนาก็แช่งตัวเองซะเลยสิ ท่านก็ลองแช่งตัวเองสิ ขอให้ข้าพเจ้ามันรวย นะครับขอให้มันเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่นั่งอยู่ตัวข้าพเจ้าเนี่ยให้มันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ให้มันรวยเดี๋ยวนี้รวยฉับพลันต้องระบุเวลาด้วยนะครับ รวยฉับพลันภายใน30วินาที ให้มันรวยตอนนี้เลย ให้มันมีรถมีบ้านมีเบอร์เฟอร์รารี่ BM ให้มันรวยสุดๆศัตรูหมู่มารอย่ามาเข้าข้องเกี่ยว สิ่งใดที่มันข้องเกี่ยวขอให้วิญญาณมันมาลายหายไปสิ้น เอาถึงขั้นนั้นเลยครับ เอาให้มันแรงอย่างนั้น นะครับ วิญญาณดับสูญ อย่ามายุ่งกับข้าพเจ้า แช่งให้เป็นเศรษฐี และแช่งแฟนตัวเองอย่าพูดเล่น แช่งแฟนตัวเองให้รวย แฟนรวย เขาจะทิ้งเราหรือว่าอะไรเรื่องของเขา แต่ขอตอนนี้ไว้ให้รวยก่อน ไม่งั้นก็กลัวติดติดขัดขัด นะครับกลัวแฟนจะรวยเดี๋ยวจะไปมีคนอื่น อย่าไปแช่งครับ ไม่ต้องกลัวนะครับรวยให้เขารวย เราก็รวย ต่างคนต่างรวยดีกว่า คำสาปแช่งนั้นเกิดผลแรงเป็นอย่างมากครับ คนลายมือกากบาทวาจาสิทธิ์จักอะไรชี้หน้าใครไม่ได้เพราะฉะนั้นการชี้หน้าคนมิอันควร เพราะว่าวาจาของท่านศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่ว่านิ้ว ก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับผมวาจาศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับแต่นิ้วก็ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นชี้ใครคนนั้นจะดวงตก นะครับถ้าดวงตกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับดวงชะตามันจะไม่เป็นไปตามดวง นะครับถ้าเป็นหมอดูทักร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จร่ำรวยคนอย่างเองไม่นานหรอกรวยแน่ๆรวยรวยรวย แต่ว่า ทำไมหนูไม่รวยอาจารย์ เองโดนใครสาปแช่งอยู่หรือเปล่าเขาจึงต้องหามาป้องกัน นะครับเครื่องรางมาป้องกัน นะครับหมอดูก็ต้องใช้วิธีเครื่องรางนะครับ จะให้วิธีไหนนะครับจะบอกให้ท่านสวดมนต์ตลอด24ชั่วโมงท่านทำได้ไหมท่านก็ทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ ท่านก็ต้องใส่วัตถุเครื่องราง ป้องกันเพื่อพอป้องกันเสร็จมันจะเกิดอะไรขึ้น ใครแช่งเราก็ไม่เกิดผลใช่ไหมครับ ก็เป็นเศรษฐีเลยครับก็ดวงเปิดไง ในเมื่อมันไม่มีอะไรทำอะไรเราได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะนำพาซึ่งความน่ากลัวโรควิญญาณต่างๆ จะนำพาความยากจนมา วิญญาณแห่งความยากจน วิญญาณแห่งความโรคภัยไข้เจ็บ วิญญาณแห่งสารพัดโอ้โหน่ากลัวมากๆมันมีเป็นของใครของมัน นะครับแต่ว่าสิ่งดีๆก็อย่างเช่นองค์เทพไฉสิงเอี้ยะปุ๊กอุ้ยฮุก นะครับเจ้าพ่อเสือตัวเรียวกงนะครับไต่ฮงโกสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพต่างๆองค์พ่อจตุคามรามเทพพระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวี นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นทางด้านพลังที่ส่งเสริมเป็นเศรษฐี แต่ถ้าพลังด้านมืดต้องเป็นวิญญาณต่างๆ แต่เราจะไปข้องเกี่ยวท่านเลือกทางของท่านเอง สายลายมือกบาทเราไม่สามารถที่จะไปบังคับกฎเกณฑ์ใครได้ทั้งนั้น กฎแห่งกรรมมี ท่านต้องไปเลือกทางจัดแจงตามแบบแผนประเพณีของท่าน และวาจาของท่านท่านเลือกให้ถูกครับอย่าไปแช่งลูกอย่าไปแช่งใคร แช่งศัตรูก็เรื่องของท่าน นะครับอันนี้เป็นกฎแห่งโลกวิญญาณกฎแห่งโลกมนุษย์กฎแห่งโลกสวรรค์ อยู่ให้เป็นจัดแจงให้เป็นแช่งตัวเองให้รวย คำสาปแช่งนั้นแรงเป็นอย่างมาก นะครับดวงวิญญาณโดนสาปแช่งโดยสายลายมือกบาทเขาจะอ่อนแรงเลย นะครับภูตผีปีศาจเขากลัวนะ ครับบางคนสวดคาถาใส่เขาเขาไม่กลัว ลองแช่งเขาดูสิ ขอให้วิญญาณเองดับสูญ โอ้โหหนีกันแทบไม่ทันผีกระเจิงนะครับผีกระเจิง หนีกันแทบไม่ทัน นะครับเพราะฉะนั้น สายลายมือกบาทคำสาปแช่งรุนแรง นะครับแต่อย่าแช่งโม้ซั่ว ถ้าท่านเจอของจริงมันจะย้อนกลับมานะครับ เราต้องอยู่ให้เป็นนะครับสายลายมือกากบาทกลุ่มของเราเป็นกลุ่มธรรมทานดวงชะตาท่านตกตำแหน่งอะไร นะครับมาดูกัน ดวงชะตาตกตำแหน่งยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ขอทำนายว่าท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองด้วยการยืนหยัด คุณธรรมเกิดขึ้นภายในจิตใจ ชี้โชคเกิดขึ้นทำนายฝัน สิ่งต่างๆท่านควรที่จะต้องสังเกตเครื่องราง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางบอกเหตุเครื่องรางที่เข้ามา โชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาประเดประดังเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีสัญญาณ ท่านจะได้อะไรมานะครับหรือว่าได้วัตถุมงคลอะไรมาจะเกิดสัญญาณมงคลเกิดขึ้น สังเกตในโชคชะตาเป็นหมอดูให้ตัวเอง โชคชะตาช่วงนี้อาจจะร่ำรวย พลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตามีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะต้องสู้ไปเรื่อยๆ ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ท่านควรที่จะต้องยืนหยัดต่อสู้ ไม่ต้องไปกราบขอร้องใครใดทั้งสิ้นไม่ว่าท่านจะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ต่อให้ท่านเสียศักดิ์ศรีไปกราบขอร้อง มันก็ไม่ได้สิ่งที่ท่านต้องการ สู้เอาชีวิต ต่อสู้อย่างเต็มเหนี่ยว แต่ยังไงก็แล้วแต่โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งบารมี บุญกุศลวาสนาอำนาจบารมี จะรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีเงินล้าน ใครจะมาดูถูกกลั่นแกล้งในโชคชะตาบอกได้เลยว่าท่านกำลังคิดผิด ขอทำนายว่าดวงชะตาเกิดความมั่นคงทางด้านเรื่องจิตใจ ได้รับคำแนะนำทางด้านเรื่องการเงิน ท่านจะมีความมั่งคั่งมั่นคงและก้าวหน้า เป็นคนที่ทะเยอทะยานเป็นคนที่ชอบฝึกฝนตนเอง ช่วงชะตาช่วงนี้ความสามารถการทำธุรกิจ จะหนุนนำดวงชะตาท่านทำให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้าน สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านรวยๆๆต่อแต่นี้ไป มีเรื่องราวต่างๆให้เสี่ยงแต่เสี่ยงในที่นี้ก็เหมือนกับจับงูข้างหาง แต่ว่าเสี่ยงในการจับเงิน จับเงินของท่านจะต้องเอาให้อยู่ เสี่ยงเงินเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีจะบังเกิด นะครับแต่ท่านจะต้องเสี่ยงนิดนึงมันจะมีเรื่องเหตุการณ์ให้เสี่ยงตั้งแต่ต้นปี ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังด้วยคำพูดเจรจาต่อรองยอมได้ก็ยอมอย่าเพิ่งปะทะประหัตประหารกับใครบางคนมันเสียเวลาเปล่าดวงชะตาท่านตกตำแหน่งความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ต้นไม้เกิดความมั่นคงหัวใจพองโตนะครับผีเสื้อโบยบิน ห่านคู่เป็นคู่มีสุขนะครับแต่ว่าชะตาชีวิตมันร่วมกันเสี่ยงกันไป ให้ทำยังไงล่ะ ในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงต่อแต่นี้ไปดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ชะตาพัดมาแรงอำนาจบารมีวาสนา เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา หมุนเวียนเปลี่ยนแปรผันไป ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิด รับทรัพย์รวยโชค พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเพียงแค่อะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตท่านต้องกล้าได้กล้าเสีย กล้าตัดสินใจกล้าที่จะรวย เราจะต้องรวยเราจะต้องเฮงเราจะต้องปัง ดวงชะตาท่านตกตำแหน่ง ชะตาพลิกผันเจริญรุ่งเรืองความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นหนุนนำดวงชะตาท่านทำให้ท่านรู้สึกว่าต่อแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะไม่กลัวอะไรแล้ว ความไม่กลัวเป็นสิ่งที่ดีความฮึกเหิมเพื่อจะต่อสู้กับอุปสรรคสิ่งที่ขวากหนามเกิดขึ้นในโชคชะตา เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการโดนกลั่นแกล้ง ใส่ร้าย ปรับปรำทำให้ท่านรู้สึกว่าแย่ เรื่องราวเหล่านี้จะได้หมดออกไป ลมก็พัดเข้ามาแล้วก็พัดออกไป พัดชะตาชีวิตเป่าทีเดียวให้ท่านรวย เป่าทีเดียวให้ท่านปัง ไม่นานบารมีปู่ก็ปกปักคุ้มครองรักษากราบไหว้บารมีองค์เทพ ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกบอกได้เลยว่ามันจะเลือกโชคชะตามันได้ยาก คนที่เก่งขนาดไหนก็ไม่สามารถเลือกโชคชะตาได้ แต่ว่าคนที่ตั้งมั่น มีสติอยู่ในทางธรรม ท่านสามารถเลือกโชคชะตาได้ ท่านก็ควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผน ให้สุขสมสมหวังดังใจหมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ความเจริญรุ่งเรืองจัดแจงตามแบบแผนประเพณีถ้าจัดผิดอาจจะพลาดพลั้งกลายเป็นจาจก เพราะฉะนั้นเลือกชะตาชีวิตปรับปรุงแก้ไขให้ดวงชะตาเปิด ความรักของคุณบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดวงชะตาของคุณราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงใจของคุณช่างบริสุทธิ์ ความสุขความเจริญบังเกิด ดวงชะตาตกตำแหน่งสุขใส เจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ช่วงชะตามีการต่อสู้กับคนรัก แย่งกันได้ดีเป็นเรื่องที่ดี ดวงชะตาปกปักคุ้มครองรักษากันและกัน ท่านยืนหยัดต่อสู้เพื่อคนที่ท่านรัก ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งสดใสร่าเริง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตา การน่ารังเกียจ การไม่อยากคบ บางใครบางคนก็ต้องหลบหลีก ท่านไม่ควรปะทะหรือเข้าไปพูดจาใดทั้งสิ้น ควรที่จะไร้เสียง ไร้วี่แวว ไร้เงา บาดแผลที่เกิดขึ้น การลบหลู่ การภพภูมิ สิ่งต่างๆที่ผิดพลาด การเหน็บแนม การล้อเลียน การเยาะเย้ย สิ่งต่างๆ การที่สิ่งเหล่านี้เข้ามาในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องหลบหลีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตา ท่านหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านมีเพื่อน อาจจะมีเพื่อนที่จริงใจ แต่โชคชะตามันก็อยู่กันได้ โดยไม่ราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องเป็นตัวของตัวเอง ปกปักคุ้มครองรักษา อุบัติเหตุ เพศภัยกับปัญหาต่างๆ ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง เดินทางไปอาจจะตกหลุมรักใครบางคน โชคชะตาสดใสร่าเริงแจ่มใสเป็นเรื่องที่ดี ท่านควรที่จะต้องแจ่มใสร่าเริงเข้าไว้ เพราะว่าความผิดหวังอาจจะเข้ามาในช่วงชะตาชีวิต มีความเศร้าโศกเสียใจนอนไม่หลับ มัวแต่วิตกกังวล ความตึงเครียด คุกคามกับปัญหาต่างๆ เรื่องเหล่านั้นโยนมันทิ้งไปซะ ความสมปรารถนาจะได้รับความสนุกสนาน ความยินดี ความพอใจ ความสะดวกสบาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข มีความพอใจ มีความแจ่มใสร่าเริง ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวย ความฝันจะเกิดความแม่นยำ ชี้โชคชะตาในช่วงนี้ ท่านทำอะไรจะรู้สึกว่ามีลางบอกเหตุ มีเรื่องราวต่างๆคอยบอกกระซิบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองด้วยอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาตกอำนาจ ไม่นานจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับตนเอง มีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ใครจะทำเกินหน้าเกินตาปล่อยเขาไป ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเข้าตัวเอง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งธุรกิจการงานการเงิน ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะประสบความสำเร็จโดยง่าย การงานการเงินสะดวกสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะคอยอำนวยความสะดวกเวลานี้เป็นเวลาแห่งผลผลิต ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่าการงานการเงินมันราบรื่น ผลผลิตของท่านจะงอกงามเป็นคนที่ได้รับอบรมมาดี มีสติปัญญาล้ำเลิศ ใครจะแข่งแย่งชิงดีอิจฉาให้ร้ายอย่ามาคิดลองดี โชคชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนไป เศรษฐีเงินล้านบังเกิด ถูกรางวัลใหญ่ทำไมจะเป็นไม่ได้ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ถ้าเมื่อคืนฝันเห็นงู งูมารัดที่เอว นะครับ เพศตรงข้ามจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วดวงชะตาท่านอาจจะตกถังข้าวสาร รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป บุญกุศลวาสนาท่านกำลังจะมา ความสุขความเจริญร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตากำลังจะเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาบ่งบอกถึงการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาท่านต้องต่อสู้บากบั่นนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่าดวงชะตาอีกไม่นานหรอก ท่านจะเป็นเศรษฐีท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงชะตาท่านกำลังจะเปลี่ยนพลิกผันเปลี่ยนแปลงไป นะครับลองสังเกตไม่ว่าจะเป็นลางบอกเหตุนะครับความฝันหรือเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชะตาชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกมีความสุข ความเจริญความแช่มชื่นความประสบความสำเร็จกำลังจะเข้ามานะครับก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเรื่องราวต่างๆต้องมีสัญญาณ สัญลักษณ์เรื่องราวต่างๆอาจจะหนุนนำดวงชะตาท่านทำให้ท่านรู้เหตุการณ์เพราะฉะนั้นต้องรีบเสริมอำนาจบารมีวาสนา นะครับการย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็หนุนนำทำให้ดวงชะตาเปิด นะครับดวงชะตาท่านตกตำแหน่งนะครับสี่ไม้เท้าบ่งบอกได้เลยว่าความสุขความเจริญจะบังเกิดนะครับผู้คนมากมายอำนาจบารมีวาสนาเขาเรียกว่าเพศตรงข้ามจะมาหนุนนำ นะครับด้วยดวงชะตาตกตำแหน่งนะครับที่ดีนะครับอาจจะมีอะไรบางอย่างให้หันไปทางทิศตะวันออกนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านอาจจะมีโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามานะครับความฝันเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่บอกเหตุถึงเรื่องราวนะครับด้วยดวงชะตาของท่านชี้โชคนำโชคให้แก่ตัวท่าน นะครับโชคลาภเงินทองวาสนาอาจจะเกิดขึ้นอย่างทันทีทันใด นะครับโชคชะตาท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปติดต่อการค้าที่ต่างประเทศนะครับหรือว่าพบปะสังสรรค์เพื่อนเก่า จะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนาให้แก่ตัวท่านดวงชะตาท่านตกตำแหน่งชะตาที่ดีแล้วครับ ถึงขั้นรวยแซงทางโค้งอำนาจบารมีวาสนา ตกตำแหน่งรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ชะตาตกชิงไหวชิงพริบ เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ทำอะไร ต้องระแวดระวัง แต่ด้วยบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง จะร้ายจะกลับกลายเป็นดี สิ่งต่างๆสะท้อนกลับไป ใครเล่นร้ายก็สะท้อนกลับ เรื่องราวร้ายๆเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆได้มาลายหายไปสิ้น ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาท่านกำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เรื่องแพ้ชนะอย่าไปกังวลเพราะท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาและท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความขัดแย้งในทุกสิ่งทุกอย่างการแข่งขันจะต้องมีการพิสูจน์ การที่มีข้อผูกมัดในเรื่องเพศ ว่าท่านจะต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ในตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่สามารถขัดขวางท่านได้อีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาและอุปสรรค การแข่งขันมีช่วงเวลาแห่งการแสดงออก ความแข็งแกร่งเกิดขึ้นทางด้านเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรงชัยชนะกำลังจะเข้ามา ท่านจะมีความพยายามสูงเป็นพิเศษในช่วงชะตาช่วงนี้ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับจะเกิดขึ้นแต่ว่าเหนื่อยก็ยอมทน ปัญหาเงินทองกำลังจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่ายอมเหนื่อยนะครับการที่ท่านเหนื่อยไม่ได้แปลว่าเงินท่านจะไม่มี ยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยท่านจะเอาหรือไม่ โชคชะตาเศรษฐีเงินล้านกำลังจะเข้ามา โชคใหญ่เงินทองวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไม่ได้ ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีระวังสิ่งนั้นจะย้อนกลับไป เพราะว่าดวงชะตาท่านกำลังจะแข็งอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านอยู่ ชะตาชีวิตตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนมีความกล้า จะมีแรงกระปี้กระเป๋าจะไม่ได้รับข่าวดี ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป โชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามา มีความกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำความคิดสร้างสรรค์ สิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามา สิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์อาจจะมาหนุนนำดวงชะตาของท่าน มีพลังสร้างสรรค์มีความเชื่อมีความศรัทธาชอบความตื่นเต้น มีการตอบโต้อย่างรวดเร็วฉับพลันทันทีทันใด เพราะฉะนั้นสติปัญญาของท่านกำลังจะเกิด ดวงตาของท่านเห็นธรรมอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความเจริญจะมีการรับจ้างเพื่อจะส่งข้อความให้กับใครบางคนเพราะฉะนั้น ตัวท่านอาจจะเป็นผู้ที่เป็นสะพานบุญคอยหนุนนำดวงชะตาให้กับใคร สิ่งดีๆจะบังเกิดรับงานใหม่ การงานการเงินจะได้เจอกับคนที่ใช่ บุคคลที่ใช่ผู้นั้นอาจจะมีบุญกุศลวาสนาในอดีตชาตินำพาโชคลาภเงินทองวาสนาให้แก่ท่าน เพราะฉะนั้นบุญกุศลวาสนามันเป็นสื่อให้กันและกัน นะครับดวงชะตาบ่งบอกได้เลยว่าไพ่ย้ำดวงชะตาว่าความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องความรักจะเป็นไปได้ด้วยดี เรื่องราวต่างๆเรื่องเพศสัมพันธ์หรือว่าเรื่องสัมพันธ์ทางเพศ บ่งบอกถึงโชคชะตาจะนำพาความตื่นเต้น นะครับความเร้าใจนะครับจะได้พบกับใครบางคน สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคุณจะได้รับผลประโยชน์จากการฝึกฝนตนเอง เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่จะได้รับข่าวสาร เงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สมหวังดังใจหมายละทีนี้นะครับเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ความคิดสร้างสรรค์จะบังเกิดการตอบโต้กับสิ่งใดต่างๆที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว มันมีแรงกระตุ้นทางเพศ คนที่ได้ดีนะครับเป็นครูพนักงานส่งของพนักงาน ทำตำแหน่งต่างๆที่ได้ยศได้ตำแหน่ง นะครับ เราไม่วัดกันที่เงินนะครับแต่ว่าเราวัดที่นะครับลักษณะดวงชะตา สิ่งต่างๆที่ท่านชอบในสิ่งต่างๆที่ท่านทำนะครับจะได้มีเรื่องราวต่างๆได้เรื่องเล่าให้แก่ลูกหลานฟัง ดวงชะตาท่านกำลังจะเปลี่ยนไปความสุขความเจริญความร่ำรวยกำลังจะเข้ามา แรงสนับสนุนของครอบครัว จะหนุนนำดวงชะตาเพราะฉะนั้นอย่าลอกนอกลู่ลอกทางบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะมีแรงสนับสนุน ความมั่นคงทางด้านเรื่องการงานการเงิน ความประสบความสำเร็จ ในการครอบครอง ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะประเดประดังเข้ามาความสุขความเจริญโชคลาภเงินทองวาสนาคำแนะนำดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความมั่งคั่งร่ำรวยจากการช่วยเหลือจากคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นองค์กรตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะได้รับเงินเดือนมากขึ้น จะได้รับความสะดวกสบายจากการใช้ชีวิต ดวงชะตาตกพลังอำนาจมีความสำเร็จมีการแนะนำไปทางทิศทางที่ดี ทำให้โครงการแบบแผนต่างๆที่ท่านวาดฝันไว้จะประสบความสำเร็จ มีหนทางเดินใหม่มีความสมดุลในชีวิตเกิดความมั่นคงท่านควรควบคุมกิจการนี้เอาให้อยู่ เพราะว่าอำนาจสิ่งเหล่านี้มันเกินกำลังที่ท่านจะคาดหวัง ลักษณะดวงดาวอังคารราศีมังกรราศีต่างๆสนับสนุนดวงชะตาของท่าน เรื่องเพศภัยสงครามหลบหลีกกับปัญหาต่างๆได้เลย ช่วงชะตาช่วงนี้ไม่ควรที่จะปะทะ การต่อสู้อำนาจบารมีวาสนาการบริหารงาน หลบหลีก นะครับการปะทะไม่เกิดผลดีกับตัวท่าน เงินทองรับทรัพย์รวยโชคก่อน อำนาจบารมีวาสนา ค่อยจัดแจงตามแบบแผน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านอย่างรวดเร็ว คนที่มีพลัง นะครับเป็นคนที่มีความจดจำในความสำเร็จ บุคคลคนนี้กำลังจะเข้ามาในโชคชะตาชีวิตเพราะฉะนั้น ท่านจงคิดว่าบุคคลท่านนี้เป็นคนในลักษณะไหนก่อนที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาในโชคชะตา